นอนครับมาโหนกระแสทั้งทีอยากแนะนำโปรนี้เลยครับเรียกว่าเป็นโปรเปิดใจนะครับคุณจะได้ไปเลยสูตรใหม่ตัวนี้อิชาโค้ด S 1 กล่องแถมไปเลยอีก1กล่องจะได้ทั้งหมด20 วันเลยนะครับเหลือเพียงแค่690 บาทเท่านั้นเองแต่ไม่พอบางคนอยากได้โปรใหญ่กว่านี้เราก็จะมีอีก1โปรเรียกว่าเป็นโปรติดใจซึ่งโปรนี้มิกอยากแนะนำเหลือเกินเพราะว่าจะได้2กล่องแถมไปเลยนะครับอีก2กล่องรวมเป็น4กล่องซึ่งในเนี้ยจะมีอยู่10เม็ดดังนั้นคุณได้ไป4กล่องคือทานเต็มๆเลย40วันจะเหลือเพียงแค่ 1,350 บาทแต่สำหรับโปร2อันนี้นะก็คือเรียกว่าเป็นโปรติดใจขอเพียงแค่500ท่านแรกเท่านั้นนะครับและแน่นอนที่สุดจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเฉลี่ยเบ็ดเสร็จแล้ววันหนึ่ง30กว่าบาท
อืม นะก็เรียกว่าทานได้40วันเลยนะ
40 วันเลยครับผม
อ่าฮะ
ถ้าใครสนใจนะครับอยากให้โทรมาเลยครับที่เบอร์02ตอง1 6000นะครับ02ตอง1 6000หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ครับที่ @WM Shop @WM Shop หรือง่ายกว่านั้นสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยแต่รบกวนแจ้งแอดมินนิดนึงว่าโปรโหนกระแสนะครับ
ครับนี่นะครับก็บริการ